นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ อินทผลัมครับ เบิ่งครับ อินทผลัมแบบสดๆ ครับ กินสดครับผม เดี๋ยวมาซิมเบิ่งครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับผม นี่ฮะ ของฝากจากที่เคฟาวิกินนะครับ นี่เพิ่นฝากอินทผลัมมานำครับ ที่พาหลวงตานะไปหาญาติเพิ่นนะ พี่น้องแรงงานไทยคือกันครับ ที่อยู่คาฟาวิกิน อันนี้เพิ่นฝากมา มา เดี๋ยวจะรีวิวครับ มาซิมเบิ่งครับ รสชาติมันเป็นไง นี่ครับ เบิ่งครับ มันรูปทรงมันคือจั่งอันหน่วยหมากเนาะพี่น้อง นี่มันคือหน่วยหมากนะ มันคือหน่วยหมาก หรือถ้าใหญ่ๆ คือจะคือหน่วยมะพร้าวเนาะ เนี่ย มาลองชิมเบิ่งครับ รสชาติกินสด กรอบหวานบ่ฝาดนะพี่น้อง รสชาติคล้ายๆ ละมุด คล้ายๆ ละมุดบ้านเฮาพี่น้อง ถ้าพี่น้องเคยกินละมุด รสชาติเป็นไงก็เป็นซั่นพี่น้อง หวานฮะ กรอบ จัดไปฮะ อีกหน่วยหนึ่ง หวานนะพี่น้อง บ่ฝาด โอเคครับพี่น้อง บ่อยากมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อร่อยมากครับ อันนี้อินทผลัมสายพันธุ์หยังบ่อยากบ่รู้นะ รู้แต่ว่ากินสด อร่อยฮะ โอเคครับพี่น้อง ท้ายนี้บ่าวเยี่ยมกะมีแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่บ่าวเยี่ยมได้ลงครับผม ท้ายนี้บ่าวเยี่ยมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม